กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Chicken เอาเราเราดูกันว่า เฮ้ย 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 นี่มันนี่มันอะไรเนี่ย อุ้ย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  <laughs> โอ้โห ไก่ข้ามถนน โอ้ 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 โอ้พระเจ้า โอ้ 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 โอ้โห ไก่ ไก่ตา โอ้โอ้ โอ้ ไก่ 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 รีบรีบเขาอ้าวฟับอุ้ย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 ยังรอด ยังรอด ยังรอด ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรกันเนี่ย ไปเร็วไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าเดินเดินเดินรีบเดินรีบเดินรีบเดินบล็อกบล็อกบล็อกนั่นแหละถูกแล้ว โอ้โห ตายกันเลยนี่ละนาดเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย รีบรีบรีบข้ามไปรีบข้ามรีบข้ามไปเร็วๆรีบข้าม รีบจุดจี้ ไก่ข้ามถนนไม่มีกระจิกกระใจเบรกให้เลยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยครับ โอ้ย อืมมันจะข้ามไปกันเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจับจับจับชำนาญชำชำนาญชำนาญชำชำเนาะชำเอ้ยชำ อุ้ยตายแล้ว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 เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยมันลุ้นเจอเนี่ย ข้ามไปยังไงเนี่ยเพื่อน โอ้โหการจราจรติดขัด อึบอึบอึบรอดไปรอดนี้เลือดเจอโอ้รอดรอด อะไรเขียนห้ามเหยียบไก่เหรอระวังไก่ เออเฮ้อ อุ้ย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 รอดรอดครับรอดรอดโอเคโอเค เอออุ้ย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 ตรงนี้จังหวะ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 นี้เฮ้ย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  อุ้ยรอดไม่รอดไม่รอดจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โห อุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรครับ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 เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหไม่ไก่ที่รักของพ่อจ๋า <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้เขาเขียนป้ายว่าระวังไก่นะก็ ไม่คิดจะระวังกันอุ้ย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 ตาย เฮ้ยนี่เราเก่งขนาดนั้นเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ละ <laughs> เฮ้ยไก่จากต่างดาวอะ เอ่อเอ่อโอ้อันนี้ไม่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 ดีกว่าเราเราสายฟรี เฮ้ยมีหมวกกันน็อกด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> แต่ไก่ประเทศวะ ส่วนตัวผมแล้วผมเป็นคนที่ชอบไก่นะครับดูสิไก่มันจะมี โอ้โห <laughs> เดี๋ยวอันนี้มันยังเรียกไก่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้มันเป็นประเภทสัตว์ <laughs> อันนี้แปลกสุดแล้วนะครับ โอ้อันนี้อันนี้เป็ด speed สองจุดโอ้โหสามจุดศูนย์ สามจุดศูนย์เดี๋ยวนะ ตัวนี้มัน เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันช้ากว่าพวกตัวนี้นี่หว่า ฮะเดี๋ยว เออสสรุปหมดทั้งเกมมีทั้งหมดของเกมมีแค่นี้เลยใช่ไหม อ้าว เอานึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ซะอีกนะครับ ไปลองเล่นอีกสักตาสิ ไปแล้วจ้า โอ้ตายไปตาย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  ไม่ไหวเลย ข้ามข้ามถนนไม่มีแบบข้ามถนนไม่มีความสามารถพิเศษก็งี้ นะ โอ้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  โอ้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 ตายตายตายโอ้ไม่ตายรอดรอด อุ้ยมีทางอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้วิ่งสบายเลย <laughs> วิ่งสบายเลย โอ้ย โอ้ไก่ข้ามถนน เป็นไก่ที่ Amazing จริงๆเลยนะ เออผมรู้สึกว่าผมผมรู้สึกว่า ไม่ไก่ที่รักของไก่ที่รักของผมกับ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 เฮ้ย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  <laughs> เกือบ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 ไม่ไม่ไม่ยังยังยัง เอ้ย วับอุ้ย นี่มันไม่ตายปาฏิหาริย์มาก โอ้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 จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้ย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  เฮ้ยเขาเขาห้ามนี่ไงนี่ไงเห็นป้ายตรงนั้นไหม โอ้ยเจ็บจุกไก่ตัวนี้มันดี อ้าว ปัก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  โอ้ เราจะไม่กล้าเลย ปัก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 เหมือนเหมือนเหมือนคนพูดเอาอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งสังเกตว่ามีรถตุ๊กตุ๊กด้วย อันนี้อันนี้มันประเทศไหนกันแล้วเนี่ย อันนี้ผู้พัฒนาเกมเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน โห เป็นการสุ่มที่ดีมากเลย ไก่แปลงร่างเฮ้ยถอยถอยถอย เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไม อุ้ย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 ช่องแคบมะละกาช่องแคบมะละกา อ๋อผมว่าผมว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับ